เบิกอรุณอุ่นฟ้ามหาสวัสดิ์ ผ่องจำรัดมิ่งเมืองเรืองสมัย หกรอบดลพระชนมวารขับขานชัย ประดับไทยอยู่เหนือขวัญอันมงคล ดังทินกรทรงกลดงามสดสี พระบารมีสถิตเมืองเรืองกุศล ราชธรรมปกใต้ฟ้าธราดล หยาดใจชนน้อมปนด พระทศมิน จตุรพิธพรขวัญจากชั้นฟ้า เทพเทวามงคลล้วนท่วนทั้งสิ้น ถวายพระพร ด้วยจงรัก ภักบดินทร์ ร้อยดวงจินเป็นสีชาติวิลาศเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย